เคยไหมคะแบบว่าลงทุนไปแล้วใจมันสั่นๆ ตุ๊บๆตลอดเลยรู้สึกไม่ค่อยนิ่ง กังวลแปลกๆ อาจารย์ใจไม่นิ่งแบบนี้เนี่ยได้ยินบ่อยมากเลยนะคะ วันนี้เราลองมาคุยกันดีไหมคะว่าเบื้องหลังความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันแน่
ใช่เลยครับ เรื่องลงทุนนี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขกราฟหรือว่าเทคนิคอย่างเดียวเลยนะ จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆเลยก็ว่าได้ครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนทางอารมณ์ซ่อนอยู่ ซึ่งเราต้องจ่ายเสมอ แล้วไอ้พฤติกรรมของเราเนี่ยแหละครับ บางทีสำคัญกว่าความรู้ทางเทคนิคเยอะเลย
โหต้นทุนทางอารมณ์ น่าสนใจมากค่ะ งั้นการพูดคุยของเราวันนี้จะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยนะคะทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงรู้สึกใจไม่นิ่ง แล้วพฤติกรรมเนี่ยมันส่งผลกับเงินในกระเป๋าเรายังไงได้บ้าง
ครับผม เริ่มกันที่แนวคิดแรกเลยที่ผมว่าสำคัญมากๆ ก็คือไอ้ผลตอบแทนที่เราคาดหวังจากการลงทุนเนี่ย มันไม่ฟรีนะครับ มันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ
ราคาที่ว่านี่หมายถึงพวกความผันผวน ความกลัว หรือบางทีก็ความสงสัย ความเสียดาย เวลาเห็นพอร์ตแดงๆ หรือตลาดตกหนักๆ อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แต่อยากให้ลองมองมุมใหม่นิดนึงนะ ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ค่าปรับเวลาเราตัดสินใจพลาด แต่มันคือค่าตั๋วเข้าชมครับ
อ๋อ ค่าตั๋ว
ใช่ครับ เป็นค่าตั๋วที่เราต้องจ่ายเพื่อโอกาสได้ผลตอบแทนดีๆ ในระยะยาว เหมือนเราจ่ายค่าตั๋วเข้าสวนสนุกอะครับ อยากเล่นรถไฟเหาะมันๆ ก็ต้องจ่ายค่าตั๋วใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะเข้าใจเปรียบเทียบเลยค่ะ
ถ้าอยากได้ผลตอบแทนสูงในโลกการลงทุน ก็ต้องยอมจ่ายค่าตั๋วทางอารมณ์นี้ ต้องทนความเหวี่ยงของมันให้ได้ ดูอย่างหุ้นบางตัวสิครับ อย่าง Netflix หรือ Monster Beverage เนี่ยโหกว่าจะโตเป็น 10 10 เด้งร้อยเด้งเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยผันผวนหนักมากนะครับ การที่เราทนอยู่กับความไม่แน่นอนแบบนั้นได้ นั่นแหละครับ คือราคาที่เราจ่ายเพื่อผลตอบแทนนั้น
เข้าใจเลยค่ะ พอมองว่าเป็นค่าตั๋วเนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองไปเยอะเหมือนกันนะคะ มันทำให้คิดต่อไปถึงเรื่องที่ว่าทำไมการตัดสินใจทางการเงินบางอย่างของคนอื่น หรือแม้แต่ของตัวเราเองเนี่ยแหละ บางทีมันดูแปลกๆนะคะ ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ในสายตาคนนอก อย่างที่ในหนังสือเขาเล่าเรื่องคนจนซื้อลอตเตอรี่ หรือผู้บริหารที่ทำอะไรแปลกๆ
ใช่ครับ นั่นก็เพราะว่าการตัดสินใจส่วนใหญ่มันมักจะสมเหตุสมผลในมุมของคนคนนั้น มากกว่าที่จะมีเหตุผลตามหลักการเป๊ะๆนะครับ
อ๋อ สมเหตุสมผลในมุมของเขาเอง
ครับผม คือประสบการณ์ชีวิตแต่ละคนมันต่างกัน มันหล่อหลอมมุมมองเราไม่เหมือนกันเลย อย่างคนที่เขาโตมากับยุคเงินเฟ้อหนักๆมาตลอดชีวิตเนี่ย เขาก็จะมองความเสี่ยงแบบหนึ่ง ซึ่งมันต่างจากคนที่โตมาในยุคที่เศรษฐกิจมันค่อนข้างนิ่งๆ ถูกไหมครับ
จริงด้วยค่ะ
บางทีเรื่องความรู้สึกส่วนตัวมากๆ เรื่องศักดิ์ศรี ความกลัวหรือแม้แต่อัตตาเนี่ยมันอาจจะสำคัญกว่าตัวเลขใน Excel ด้วยซ้ำไป เพราะงั้นจริง ๆ แล้วไม่มีใครบ้าหรอกครับ แค่เราอาจจะกำลังเล่นเกมการเงินด้วยกฎเกณฑ์ที่มันต่างกัน จากประสบการณ์ที่มันต่างกันแค่นั้นเอง
พอพูดถึงความรู้สึกมันก็นำไปสู่อีกเรื่องเลยค่ะ คือกับดักสำคัญมากๆเลยไอ้ความรู้สึกว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอ แล้วก็การที่เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เรื่อยๆ เนี่ย มันยิ่งทำให้ใจเราไม่นิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้อันตรายมากเลยนะ การเปรียบเทียบทางสังคมเนี่ย มันเป็นตัวขับเคลื่อนความกังวลเรื่องเงินที่สำคัญมากๆเลยครับ เราพยายามจะใช้ชีวิตให้เหมือนคนที่เราเห็น ซึ่งจริง ๆ แล้วเขาอาจจะกำลังเล่นเกมคนละเกมกับเราอยู่ก็ได้
อืม ใช่เลยค่ะ
ผลที่ตามมาก็คือความเครียด แล้วก็อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจพลาดๆได้ เช่น ไปก่อหนี้เกินตัวเพื่อที่จะตามคนอื่นให้ทัน
เหมือนที่เราชอบพูดกันว่า keeping up with the Joneses ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เรามักจะเห็นแค่ความรวยที่เขาโชว์ภายนอก แต่เราไม่ค่อยเห็นหรอกว่าเบื้องหลังจริง ๆ หรือความมั่งคั่งที่เขาซ่อนไว้น่ะมันเป็นยังไง ผมว่าทักษะที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะ คือการหยุด หยุดเลื่อนเสาประตูความคาดหวังของตัวเองนี่แหละครับ ยากจริง ๆ
การหยุดเปรียบเทียบ การทนความผันผวนได้ ฟังดูแล้วเหมือนว่าพลังสำคัญจริง ๆ ในการลงทุนระยะยาวเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่การอยู่รอดให้ได้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็พฤติกรรม มากกว่าจะเป็นเรื่องความเก่งกาจในการหาผลตอบแทนสั้น ๆ เสียอีก
ชัดเจนเลยครับ มันมีสองคำที่ต่างกันนะ คือการสร้างความมั่งคั่ง getting wealthy กับการรักษาความมั่งคั่ง staying wealthy ซึ่งการรักษาเนี่ยมันยากกว่าเยอะเลย เพราะมันเป็นทักษะทางพฤติกรรมล้วนๆครับ
ต้องจัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้
ใช่ครับ ต้องรู้จักจัดการความกลัว ความโลภ ไม่ตื่นตระหนกตามตลาดไป ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่เผื่อความผิดพลาด room for error ในแผนการลงทุนของเราเสมอ แล้วก็ต้องอดทนรอให้พลังของดอกเบี้ยทบต้น หรือ compounding มันทำงาน ซึ่งมันต้องใช้เวลา ไอ้ความทรหดทางอารมณ์ที่จะอยู่รอดผ่านช่วงเวลาแย่ๆของตลาดไปให้ได้นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย
สรุปได้เลยนะคะว่าการลงทุนเนี่ยมันมาพร้อมกับต้นทุนทางอารมณ์ที่เราเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ทั้งความผันผวน ความกลัว การเปรียบเทียบ การที่เราเข้าใจและยอมรับสิ่งนี้ให้ได้ น่าจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เราลงทุนได้อย่าง สบายใจมากขึ้น
ถูกต้องที่สุดครับ สุดท้ายแล้วความสำเร็จทางการเงินในระยะยาวเนี่ย มันวัดกันที่ทักษะด้านพฤติกรรมจริง ๆ เป็น soft skill เลยก็ว่าได้ การจัดการอารมณ์ตัวเองสำคัญกว่าการรู้เทคนิควิเคราะห์กราฟ หรือสูตรคำนวณอะไรเยอะแยะเลย การบริหารจัดการตัวเองนี่แหละครับ คือแก่นแท้จริง ๆ
ฟังแล้วทำให้ฉุกคิดขึ้นมาเลยค่ะ ว่าถ้าการจัดการอารมณ์มันสำคัญขนาดนี้ บางทีคำถามสำคัญที่นักลงทุนควรถามตัวเอง อาจจะไม่ใช่แค่ว่าลงทุนอะไรดีที่สุด
แต่อาจจะต้องถามตัวเองเพิ่มว่า เราเป็นนักลงทุนสไตล์ไหน ที่เราจะอยู่กับมันได้อย่างสบายใจจริง ๆ นะครับ แม้ในวันที่ตลาดมันดูเลวร้ายที่สุด ซึ่งมันก็วนกลับไปเรื่องเดิมครับ คือการตัดสินใจที่มันสมเหตุสมผลในมุมของเรา และเป็นการลงทุนที่ทำให้เรา นอนหลับได้สนิทจริง ๆ ครับ